สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องเจ้าชายโรงเรียนแห่งชาติเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ตอนที่หนึ่งถึงสี่เนาะก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยจริงๆนะคะ คือแบบคือแอดลองอ่านแล้วแบบมันคือสนุกมากแอดก็เลยอยากมาอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ปึ้ง หมอหมอสมองของนายน้อยผมพังแล้ว ปึกนายน้อย หมายถึงฉันเหรอ ฉัน นี่ใครกัน ฉันชื่อฟู่จิ่วงั้นเหรอ เจ้าฟู่จิ่วคนนี้ไม่ใช่ฉันสักหน่อย ถึงแม้ว่าเจ้าของร่างเดิมจะมีชื่อแซ่เดียวกันกับฉัน แต่สถานการณ์ของเราค่อนข้างแตกต่างกัน เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นลูกสาว แต่ตั้งแต่เล็กแม่กลับเลี้ยงดูเธอเป็นเด็กชาย ซึ่งอย่างไรก็ตามเธอก็ยังชอบผู้หญิงโอ้ผู้ชายอยู่ดี พอขึ้นมัธยมปลาย เธอมีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นอย่างมากเกี่ยวกับเพศตรงข้ามและกระหายความโรแมนติก แต่กลับไม่รู้วิธีสงวนท่าทีของผู้หญิง พอเห็นหนุ่มหล่อก็พุ่งเข้าใส่ทันที ดังนั้นก็เลยถูกมองว่าเป็นเกย์ แล้วก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ส่วนฉัน แฮ็กอาคารเพนตากอนด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว อาคารเพนตากอนเป็นอาคารที่ทำการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่ที่เคาน์ตีอาร์ลิงตัน รัฐเวอร์จิเนีย ฉันเป็นสุดยอดแฮกเกอร์ที่ตำรวจสากลก็ยังตามจับตัวไม่ได้ นี่ฉันถูกคนลอบทำร้ายวิญญาณก็เลยทะลุมิติมายังที่แห่งนี้งั้นเหรอ ฮึ น่าสนใจดีนี่ ฉันเองก็อยากรู้ว่าจะสามารถใช้ร่างนี้ทำอะไรได้บ้าง เร็วเข้าหมอรีบดูอาการของนายน้อยให้ที ว่าสมองไม่ได้รับบาดเจ็บ โอ้ไม่ได้รับความกระทบกระเทือนใช่ไหม นายน้อย หืม นายน้อยดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่านะ สามวันต่อมา นายน้อยเสื้อของคุณผมเอามาให้แล้ว ผมโอ้คุณอยากใส่ตัวนี้หรือว่าตัวนี้ครับ ฟูอ้าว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 เน็ตช้านะคะ เราแป๊บนึงสัญญาณ โอเคค่ะ โอเค อันนี้ใช่ไหมฟึบปึ๊บ สถาสภาพแบบนี้ของนายน้อยอย่าพูดว่าเป็นผู้หญิงเลย แม้กระทั่งผู้ชาย ไม่ไม่ไม่นายน้อยยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลยนะ ถ้าบอสรู้ว่าเขามีความคิดที่จะเลี้ยงดูนายน้อยฉินแล้วแล้วก็เกรงว่าจะตีนายน้อยจนขาหักเลยก็ได้ นอกจากเสื้อสองตัวนี้ยังมีตัวอื่นอีกไหม ผมยังหยิบชุดลาย เอาใหม่ฮะ ผมยังหยิบชุดลายบอยที่คุณใส่มากที่สุดด้วยนะครับ ที่ชอบใส่ที่คุณใส่ชอบใส่มากที่สุดด้วยนะครับ เฮ้ย ไปเอาชุดนักเรียนของฉันมา ฮะ นายน้อยคุณไม่ชอบใส่ชุดนักเรียนไม่ใช่หรอครับ ไปเอามาเร็วๆ โรงเรียนมัธยมที่หนึ่งแห่งเมืองเจียง ฟู่จิว ผมเองครับครูฉิน ผมมาขอยกเลิกการลาหยุดนะครับ ฮะ หนุ่มหล่อคนนั้นคือใคร เป็นนัก นักเรียนใหม่หรือเปล่า เขายิ้มให้ฉันด้วย ฟันเขี้ยวของเขาเซ็กซี่มากเลย เสียงเบาแชะแชะแชะทำไมฉันถึงรู้สึก ว่าเขาคุ้นคุ้นหน้าคุ้นคุ้นเดี๋ยวนะ เด็กรวยคนนั้นที่ชื่อว่าฟู่จิ่วน่ะเหรอ กิง ปึก ติง เอาของของนายออกไป ฉันไม่อยากอยู่ใกล้นายแม้แต่วินาทีเดียว ไอ้โรคจิต เป็นละโอ้เป็นหนึ่งในเด็กผู้ชายที่เจ้าของร่างเดิมเคยตามจีบ ไม่อยากอยู่ใกล้งั้นเหรอ งั้นก็ไสหัวไปสิ นายพูดว่าอะไรนะ ครับ ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยอยากลงมือกับคนอื่นเท่าไหร่ ดังนั้นเพื่อเพื่อนนักเรียนเจียงเรามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจะดีกว่านะ นายคิดว่าไง แปลกมากเมื่อก่อนเจียงเฟิงเจียงเฟิงหยางพูดกับฟู่จิ่วแค่คำเดียวฟู่จิ่วก็หน้าแดงนานเลยล่ะ แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่เป็นเหมือนเดิม ถึงไม่เหมือนเดิมกันนะ ไม่แปลกหรอกตอนนี้สายตาของฟู่จิ่วจดจ่อเพียงแค่นายน้อยฉินเท่านั้น คนอื่นๆเขาคงไม่อยากมองแล้วล่ะ ฮึ หน้าด้านสุดๆ แม้กระทั่งนายน้อยฉินเขาก็ยังกล้าเข้าไปแตะ ไป ไป เตาะ ไปเตาะใช่ไหมคะ น่าจะอ่านถูกหรือเปล่า ไปเตาะอีก น่าจะใช่นะคะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ คอยดูเถอะ จะมี จะต้องมีสักคนที่จัดการเขาแน่ ไปต่อตอนที่สองกันเลยค่ะ อาจจะอ่านผิดเยอะหน่อยนะคะ คือแบบก็ขออภัยจริงๆเนาะ โอเคค่ะ นี่คือตอนที่สองนะคะ ทำไมตระกูลฟู ตระกูลฟู่ถึงได้มีคนรวยรุ่นที่สองที่เป็นเกย์แบบนี้นะ โคตรอาย โอ้โคตรน่าขยะแขยงเลย <laughs> อ่านผิดเลยอะค่ะ ทุกคนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ครั้งที่แล้วฉันก็เตือนนายไปแล้วนะ ว่าให้อยู่ห่างๆคุณชายฉินน่ะ เดิมทีฉันนึกว่านายจะเชื่อฟัง นึกไม่ถึงเลยว่านายยังจะ ไม่ได้เรียนรู้จากบทบาทครั้งที่ แล้วเลยสินะ ลากหมอนี่เข้าไปในห้องน้ำ วันนี้ ฉันจะทำให้มันจำขึ้นใจเลย โรคจิตกลับบ้านไปซะ ที่ไหนควรมาที่ไหนไม่ควรมาจำใส่สมองไว้ให้ดี ปึก กะแก ไอ้โรคจิต กล้าเตะฉันเหรอ พูด ก่อนหน้านี้เธอทำอะไรกับฉันไว้ ตอนนี้ฉันจะคือคืนให้เธอทั้งหมด ฟู่จิว คอยดูเถอะ แกคิดว่าการที่แกเป็นคางคกอยากกินเนื้อหงส์แบบนี้ เขาจะปล่อยแกไว้หรือไง ฉันคนนี้ยิ่งอารมณ์ร้ายอยู่ อย่าบังคับให้ฉันต้องลงไม้ลงมือเลยนะ อีกอย่างต่อให้ฉันชอบผู้ชาย แต่ฉันก็ไม่มีวันชอบคุณชายฉินที่เธอพูดถึงหรอก ถ้าเขามีปัญหาก็มาได้เลยฉันพร้อมเสมอ คนที่เพิ่งเปิดเทอมก็ไล่ตามจีบนาย แล้วบอกว่าถ้าไม่ใช่นายจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น ตอนนี้กลับบอกว่าต่อให้เขาชอบผู้ชายแต่ก็ไม่มีวันชอบนายเนี่ยนะ ขอถามหน่อยนะคุณชายฉิน ตอนนี้นายรู้สึกยังไงบ้าง นายน้อยไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ นายน้อยเจ็บตรงไหนหรือเปล่า พวกอ้วซือวี่โดนฉันอัดกลับไปแล้ว อะไรนะนะนายน้อย หมายความว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายโดนทุบตีใช่ไหมครับ หน้าตาฉันเหมือนคนที่จะชอบโดนคนตี คนอื่นตีหรือไง ถ้างั้นเมื่อกี้คุณเห็นคุณชายฉินหรือเปล่าครับ โอ้เห็นคุณชายฉินไหมครับ ไม่เห็น ไม่เห็นก็ดีแล้วครับ ถ้าฉันเห็นเขาแล้วจะทำไม ผมกลัวว่าคุณจะกอดขาเขาไม่ยอมปล่อยนะครับ นายน้อย คุณลืมเรื่องที่ที่คุณเคยทำในอดีตแล้วหรอ ได้โปรดให้ฉันเลี้ยงดูนายเถอะ คนที่เคยบอกว่าจะรับเลี้ยงเขาไม่ใช่ฉัน ที่คุณเห็น ที่เห็นที่คุณเห็นผมตาบอดหรือไงครับ นายน้อยฟังผมทีเถอะ ต่อให้คุณชอบเด็กผู้ชายก็อย่าไปยุ่งกับคุณชิคุณชายฉินเลยนะครับ สถานะของเขาตระกูลฟู่ของเราไปทำให้เขาขุ่นเคืองไม่ได้นะครับ แตกต่างกันหลายระดับเลยล่ะ อ๋อ นายน้อยคุณเปลี่ยนไปชอบผู้หญิงไม่ได้หรอครับ นายท่านเริ่มไม่โอเคกับคุณแล้วนะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินค่าขนมหายไปแล้วแถมยังปล่อยให้คุณอยู่โรงเรียนตามทยาถากรรมตามยถากรรมอีก บางทีในอนาคตบริษัทอาจจะตกอยู่ในเงื้อมมือของสองพี่น้องที่แอบเลี้ยงดูปูเสื่อนอกอยู่นอกบ้านก็ได้ นายน้อยไม่กังวลใจเลยสักนิดหรอครับ คิดซะว่าทำเพื่อนายหญิงไม่ชอบผู้ชายได้ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าของร่างเดิมก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นเพราะสองพี่น้องคู่นั้นที่ทำให้เธอตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ในตอนแรกฟู่จงอี้พ่อของฟู่ จิวใจดีกับเธอมาก เพราะยังไงซะฟู่จิวก็เป็นลูกชายคนแรกของเขา แต่ต่อมาได้ฟังเรื่องไม่ดีมากขึ้น ฟู่จิวโอ้ ฟู่จงอี้ก็ยิ่งไม่ชอบฟู่จิวมากขึ้นเรื่อยๆ จนในตอนท้ายพอได้รู้ว่า ฟู่จิวอาจจะเป็นเกย์ เขาก็ตัดทรัพยากรการเงินของฟู่จิวโดยสิ้นเชิง อีกทั้งไม่แม้แต่จะกลับบ้านและยิ่งไม่สนใจภรรยาที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเลยด้วยซ้ำ เหตุผลที่ฟู่จิว ฟู่จงอิ่งสามารถก่อตั้งบริษัทได้ในเวลานั้นล้วนเป็นเพราะการสนับสนุนทางการเงินของแม่เธอ ของแม่ของเธอทั้งนั้น โอ้ทั้งสิ้น <laughs> ตอนนี้ฟู่จงอี้มีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว เขาก็เลยอยากถีบหัวส่งแล้วล่ะมั้ง ในโลกนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ยังไง ในเมื่อฉันได้ครอบครองร่างนี้ ฉันก็จะเอาสิ่งต่างๆที่กลายที่ตอนนี้กลายเป็นของคนพวกนั้นกลับคืนมาให้หมด บื้น คุณพูดว่ายังไงนะครับ จะไปหาเงินงั้นหรอ ทำไมฉันพูดเรื่องหาเงินนี่มันแปลกมากหรือไง นิดหน่อยครับ มนุษย์ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างสิช่วง ยิ่งช่วงนี้จนอยู่ด้วยก็เลยต้องหาอะไรทำสักหน่อย นายน้อยหากนายหญิงได้ยินที่คุณพูดเมื่อกี้ วันนี้คงนอนหลับฝันดีแน่เลย แน่นอนครับ เออ แน่ แน่เลยแน่นอนก็เหมือนกันเลย <laughs> แม่ฉันยังเจรจาธุรกิจอยู่ที่เมืองอื่น อย่าไปรบกวนเธอเลย การหาเงินจำเป็นต้องใช้เวลา ลุงหวังพรุ่งนี้ช่วยไปโรงเรียนเพื่อทำเรื่องหยุดเรียนสักสองวันให้ผมที พูดมาตั้งนานที่แท้คุณก็แค่อยากลาหยุดสินะครับ บอสพ่ายแพ้ยินดีด้วยคุณชนะเกม บ้าชิบ ผู้เล่นมืออาชีพงั้นเหรอ มันผ่านด่านบอสนรกได้ยังไง นายโกหกใครอะ ผู้เล่นมือใหม่ผ่านด่านบอสนรกได้เนี่ยนะ ดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ค่อนข้างขาดแคลนเงินเลยว่ะ เห็น เห็นแบกทีมเข้าดันเจี้ยนตลอดเลย นายน้อยฉิน คุณดูโพ โพดำซีสิครับ เท่มากเลย เราไปดึงตัวเขามาเถอะครับ มือใหม่เหรอ มือใหม่ครับ แต่วิธีการเล่นดูไม่เหมือนมือใหม่เลยครับ หากมีเขาเข้าร่วมถึงกัปตันทีมของเรา เข้าร่วม เอา เอาใหม่นะคะ หากมีเขาร่วมถึง รวมถึงกัปตันทีมของ ของเราจะต้องไร้เทียมทานแน่ๆ ส่งข้อความถึงเขาเป็นการส่วนตัวสิ ไปอ่านต่อกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็ไปต่อตอนที่สิบสองกันเลยเนาะ โอ้สิบสามโอ้ไม่ใช่สิบสามสิ โอ้ย อี พี สามเนาะ ตอนที่สามเนาะ <laughs> อาจจะรวนๆหน่อยนะคะ คือตะกี้คือแอปไปจัดการการ เอิ่ม เต็มของ ระบบมาเนี่ยคือแบบแอปมีคลิปเต็มไปหมดเลยเนาะ แล้วก็ไม่ได้ลบเนาะ แอปก็เลยต้องไปจัดการลบคลิปเก่าๆก่อน เพราะว่าข้อมูลมันเต็มเนาะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ติ้ง ซี โอ ซี โอ <laughs> อาจจะไม่ได้อ่านเป็นภาษาอังกฤษแบบ ถ้ามันแบบคำมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคำมันมี เอิ่ม ความหมาย แอดก็จะแบบไม่ได้อ่านเหมือนกันเนาะ อาจจะอาจก็ จะอ่านแบบเป็นตัวอักษรเอาเนาะ เพราะว่าคือแอดก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะ ได้ส่งคำขอเป็นเพื่อนกับคุณ เต็กเต็ก คลิก คำขอเป็นเพื่อนของคุณถูกปฏิเสธ ผมเป็นผู้เล่นมืออาชีพที่มีชื่อเสียง แต่ละคน คน แต่คนคนนี้กลับปฏิเสธการเพิ่มผมเป็นเพื่อนเนี่ยนะ กัปตันล็อกอินไอดีคุณเลยครับ ฉินโม่ ฉินม่อกำลังออนไลน์ นี่ฉันกำลังเห็นอะไรอยู่ท่านเทพนี่นา เชี่ย เป็นท่านเทพจริงๆด้วย อะไรนะ อยู่ไหน อ่า ใครก็ได้ ส่งพิกัดมาให้หน่อย เหมือนเขาจะตั้งค่าตัวเองให้ล่องหนนะ ฉันจะทำให้นายคุกเข่าแล้วเรียกฉันว่าพี่ชายเลยคอยดู โม่ฉิน โอ้ ฉินโม่ <laughs> อ่านสลับกันนะคะ ขออภัยนะ ฉินโม่ ได้ส่งคำขอเป็นเพื่อนกับคุณ ติ้ง อะไรอีก เขาอ่านหนังสือไม่ออกหรือไง คนที่เล่นเกมนี้ล้วนรู้จักกัปตัน ทั้งหมดเลยนะ คลิกคลิก ฉินโม่กระซิบ ฉันคือฉินโม่ ฉินโม่กระซิบ ฉันคือฉินโม่กระซิบ แล้วไงเหรอ หมายความว่าไง รู้ว่ากัปตันเป็นใครยังปฏิเสธอีกเหรอเนี่ย ล้อเล่นหรือเปล่า กัปตันกำลังหัวเราะอยู่ กัปตัน รอเขาออนไลน์ครั้งต่อไปก็ให้เจ้าอ้วนค้นหาที่อยู่ ไอ ดี ของเขาซะ ใช่ไหม อ่านถูกใช่ไหม น่าจะอ่านถูกแหละ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ ไอ ไออะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ ช่างเถอะ กำลังออกจากระบบ ข้อความ หนึ่งสองสามสี่ห้า ธนาคาร บัตรของคุณ ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ห้าสาม ได้รับเงินแล้ว หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก หยวน และยอดเงินคงเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก หยวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก หยวน แต่ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มัน ถ้าอยากทำงานให้ออกมา perfect ก็ต้องมีเครื่องมือที่ดี ก่อนอื่นเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนดีกว่า พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนค่อยไปดูร้านคอมใกล้ๆโรงเรียนละกัน การเป็นนักเรียนม.ปลายที่รัก การเรียนรู้อย่าง การเรียนรู้ยากเหลือเกิน ที่นายพูดหมายหมายถึง ฉันเล่นเกมนี้ก็เพื่อตามจีบนายน้อยฉินอะไรนั่นหรอ นายน้อยผมไม่ได้อยากจะทำร้ายจิตใจคุณนะ แต่คุณชายฉินน่ะเป็นถึงเทพเจ้ายิ่งผู้ยิ่งใหญ่ของ รีระดับ ระดับ เอ้ยอย่าง ของลึกเหรอ เหรอ อะไรของ กีระดับชาติเลยนะครับ ต่อให้คุณฝึกฝนเป็นสิบปีก็ใช่ว่าจะชนะเขาได้นะ อีกอย่างการเล่นเกมหาเงินก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพ หากนายน้อยต้องการเงินจริงๆ ข่มอารมณ์ข่มอารมณ์ ในการสอบครั้งนี้ หากผลสอบของนายน้อยสูงมากกว่าเดิมหนึ่งอันดับ นายหญิงจะต้องให้ซองแดงปึกใหญ่ๆแก่นายน้อยแน่นอนครับ สอบครั้งล่าสุดฉันได้ที่เท่าไหร่ ตุบ ที่โหลครับ นายแน่ใจนะว่าแม่ฉันพูดว่าแค่ ขอแค่สอบอันดับสูงกว่าเดิมหนึ่งอันดับก็พอน่ะ ใช่ครับ นายหญิงบอกว่าหากคุณสอบได้ รองอันดับสุดท้ายแล้วก็ เธอจะให้รางวัลคุณครับ แม่ แม่ที่แท้จริง พวกเธอรู้สึกไหมว่าฟู่จิ่วดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิม ฉันมักจะรู้สึกว่าหล่อจัง ขอบใจพวกเธอเองก็สวยมากเช่นกัน สวยมากเหมือนกัน เช่นกันก็เหมือนกันกันแหละนะ อ้ายกรีด เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าขยะน้อยกันนะ เริ่มเรียนแล้ว สวัสดีค่ะ ดีครับ คุณครู แต๊กหืม แต๊กแต๊ก <laughs> ฉิน คุณชายฉิน ฉินโม่ได้ส่งคำขอเป็นเพื่อนกับคุณ เมื่อกี้เขาพูดถึงใคร คุณชายฉินน่ะหรอ คุณชายฉินมาหรอ เป็นไปไม่ได้ หากปราศจากคำเชิญทางของทางโรงเรียนเทพบุตรไม่มีทางเดินอยู่ในโรงเรียนบ่อยๆหรอก ปีนึงเจอเขาก็แค่สองครั้งเองมั้ง โอเคไหม ครู ครูครับ เจียงเฟิงหยาง ส่งเสียง ส่งเสียงในชั้นเรียนครับ เจียงเฟิงหยางออกไปยืนตรงทางเดินสิบห้านาทีสิ รอฉันก่อนเถอะ ฮึฮึ จี้ ไม่ มือลื่นเลย ต้องโทษเจียง เฟิงหยาง เจ้าบ้านั่น คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนตามล่าฉัน น่าสนใจดีนี่ คลิก ไปต่อตอนที่สี่กันเลยค่ะ อุ๊ย นี่ค่ะตอนที่สี่ ฟึบ ฟึบ เก๊ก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  ให้ตายเถอะ เขาหนีไปแล้ว อะไรนะ หนีไปแล้ว หนีพ้นจากแฮกเกอร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอย่างนายได้เนี่ยนะ อย่าล้อเล่นสิเจ้าอ้วน กัปตันอยู่ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ ประธานฉิน พวกคุณไปเจอคนคนนี้ที่ไหนกันครับ นี่มันเทพมากเลยนะ สามารถซ่อนร่องรอยได้อย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันก็ปล่อยไวรัสจำนวนมากมายที่แก้ไม่ได้มาที่ผมด้วยคนคน คนผู้นี้เป็นเหมือนมืออาชีพอย่างแน่นอนครับ เป็นมืออาชีพอย่างแน่นอนครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่น พวกเขาคงไม่สามารถที่จะเจาะผ่าน ไวบอร์ด ไฟบอร์ดเหรอ น่าจะใช่ ไฟบอร์ดที่อยู่นอกสุดของเขาได้ ไฟบอร์ดเท่ากับระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ให้ถูกโจมตีจากผู้ไม่หวังดีหรือ การสื่อสารที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่สิ เจ้าอ้วน นายต้องบอกฉันสิ ต้องบอกฉันก่อนว่าทำไมคอมพิวเตอร์ของฉันถึงใช้การไม่ได้แบบนี้ อีกฝ่ายปล่อยไวรัสมาที่เครื่องของนายซึ่งฉันแก้ไม่ได้ ฉันแก้ไม่เป็นน่ะ ในเมื่อแก้ไม่ได้แล้วนายจะมาพูดมากทำไมฮะ หมัดกระต่าย ปวด บอกข้อมูลที่นาย ล้วงมาได้สิ ประธานฉิน ช่างฉลาดหลักแหลมจับจุดประเด็นสำคัญได้เสมอเลยนะครับ ผมพบตำแหน่งคร่าวๆของเขาแล้วซึ่งอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ไงครับ สั่งเมนูธรรมดาธรรมดาแล้วกัน ประกาศถึงนักเรียนทุกคนเพื่อที่จะค้นหา ข้อ ค้นหาบุคคลที่มีความสามารถฉินโม่รุ่นพี่ของพวกเธอจะได้โอ้จะเป็นตัวแทนในนามของฉินกรุ๊ปเข้ามาทดสอบถึงในโรงเรียนด้วยตนเอง อะไรนะ ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม โอ้พระเจ้า ปี แห่งชีวิตของฉันเร็วเข้า ดูเหมือนว่าตอนบ่ายจะไม่ต้องเข้าเรียนแล้วกลับไปเล่นเกมหาเงินเข้ากระเป๋าสักห้า ห้าหกร้อยหยวนดีกว่า คุณชายฉิน เปิดยุนอยู่หลังเส้น ยืนให้เป็นระเบียบมีวินัยกันหน่อย คุณชายฉินแต่งงานกับฉันเถอะนะคะ คุณชายฉิน มองฉันหน่อยสิคะ คนดังมาจากไหนเนี่ย ระดับสะ ต้อนรับซะเวอร์วังเลย คุณชายฉิน ฉันรักคุณค่ะ คุณชายฉิน ออกไปไม่ได้แล้วช่วยด้วย พยักหน้า โอ๊ย อุ๊ย ทุกคนอารมณ์ค้างมากอะ <laughs> คือแบบ คือที่เห็นแบบแอดมีเสียงหัวเราะออกมาคือแอดเขินนะ คืออ่านไปเขินไป คือแบบโอ๊ย อารมณ์แบบ <laughs> มันแบบสนุกนะคะ คืออยากให้มันต่อเร็วๆเนาะ แต่มันคือทางเพจเขาน่าจะอัปเดตวันละครั้งวันละครั้ง โอ้ วันละตอนเนาะ ก็ อุ๊ย อยากอ่านเรื่องนี้อีกอะ แต่ก็ต้องรอนะคะ เดี๋ยวถ้าเขามาอัปเดตเดี๋ยวแอดจะมาอ่านให้ฟังนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยนะคะ เข้ามาที่ Facebook แล้วพิมพ์เพจผู้แปลได้เลยนะคะ ใครฟังไม่ทันก็ <laughs> ใครฟังไม่รู้เรื่องคือแอดจะให้เครดิต เออ ไม่ใช่สิ ทุกคนก็เข้ามาที่ Facebook แล้วพิมพ์เพจผู้แปลมาอ่านเองได้เลยนะคะ ถ้าแอดอ่านไม่เข้าใจเนาะ แอดก็ขออภัยจริงๆนะคะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ